ธรรมทั้งหมด มีความละเอียด กว่าธาตุ ธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นเครื่องจักรหยาบเป็นพลังงานหยาบ คนสัตว์สิ่งของ ร่างกาย ประกอบขึ้น ด้วย ธรรม มีธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ธาตุ ที่เชื่อมโยง ถึงกันทั้งหมด ธรรมทุกธรรมเดินทางไปตามธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ธาตุมีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมที่สามารถกำกับบังคับควบคุมธาตุได้ จักรวาลมนุษย์ซึ่งเป็น โลกมนุษย์รวมถึง นรกโลกันที่รับรู้ เป็นดวงดาว เป็นอวกาศ รังสีแสงเสียงคลื่น ดินน้ำฟ้าอากาศ มีธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบเป็นเครื่องจักร หยาบเป็นพลังงาน หยาบ มีธรรม ทุกธรรม กำกับบังคับควบคุม ไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของธรรมตัวตนที่แท้จริง ของคนสัตว์สิ่งของ เป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้เกิดหน่วยใหม่ๆของธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้ต้นแบบจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแต่ละหน่วย ที่ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง อยู่ตลอดแต่ละหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นหน่วยใหม่ๆของธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองจากธรรมทุกธรรม ที่ถูกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแต่ละหน่วยประชุมรวม ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากธรรม ทุกธรรม ที่ถูกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ปรับปรุงพัฒนาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆจากต้นแบบศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แต่ละหน่วยรวมเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน รวมกันอยู่มาก เป็นอู่มหาสมุทร บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นดวงกลม เป็นทรงกลม อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลาง จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม หรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เป็นตำแหน่งศูนย์กลางนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรส่วนน้อย เดินทาง ไปตามศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตา ให้ธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ มีชีวิต เป็นยังอยู่ไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นแผ่นฌานเป็นดวงธรรมลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อยู่ในทุกจักรวาล เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางจากตำแหน่ง ละเอียดสุดณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง ปู่มหาสมุทรบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปยัง ทุกส่วน ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีธาตุ ทั้งละเอียดเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ทุกจักรวาล จักรวาลมนุษย์ มีธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นธาตุหยาบ เป็นตำแหน่งหยาบ ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง มายังตำแหน่งธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ในจักรวาลมนุษย์ ซึ่งเป็น ธาตุ หยาบ เป็นตำแหน่งหยาบ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้อยู่ในกำลังอำนาจของเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรม อกุศลธรรมา รวมถึงธรรม อัพยากตาธรรมา รวมถึงธรรม ที่ไม่ใช่ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นความหมายของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่เข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ธรรมกิเลส เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็น มนุษย์ สัตว์ สิ่งของ เกิดเป็นโลกมนุษย์ นรก โลกัน ที่รวมเป็นจักรวาลมนุษย์ เป็นตำแหน่งธาตุละเอียดธาตุหยาบ ที่เป็นธาตุที่หยาบ กว่าจักรวาลเทวดา จักรวาลมนุษย์อยู่ใกล้ นิพพานธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากกว่า จักรวาลเทวดา กิเลสที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้ามาในจักรวาลมนุษย์ให้ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ มีธรรมกิเลส อยู่ในร่างกาย มากกว่าร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ใน จักรวาลเทวดา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรปรับปรุงพัฒนาตัวเองจากธรรมทุกธรรม ได้โอกาส รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ซึ่งเกิดขึ้น ในจักรวาลมนุษย์ ได้มากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางในร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของ รุกเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน ที่อยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา เป็นทานศีลสมาธิ เป็นศีลห้าธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติ เบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัด ไม่คับแคบ ที่เกิดจาก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ที่ได้จากทุกนิพพาน เพิ่มมากขึ้น อยู่ตลอดเวลา ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีจักรวาลทั้งหมด ขยายขนาด ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเข้าสู่พื้นที่ ของทุกนิพพาน ทุกจักรวาลในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรขยายขนาด ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายขนาดขยายพื้นที่ เข้าสู่พื้นที่ของทุกนิพพานนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้พื้นที่จากทุกนิพพาน อยู่ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหา ซึ่งเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ เป็นช่วงขั้นตอน ที่ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด ให้ทำทุกธรรมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ให้ธรรมเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ ตามกำลังอำนาจ ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนำให้เรา อดทน ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เลื่อมใส ศรัทธาเคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายของ เรา ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเดินทางไหลเวียน จากตำแหน่งละเอียดสุด ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มายังตำแหน่งหยาบสุด ซึ่งเป็นร่างกายของเรา ร่างกายของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวบรวมรักษาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของเกิดเป็น ชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่กันเป็นพี่น้อง พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับตัวเองให้ซึ่งกันและกัน สร้างเลี้ยงรักษาเป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า มีอาหาร ทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบเป็นพืชแร่ธาตุ อาหารเป็นพืชแร่ธาตุไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่มีอาชีพ ที่เป็นมิจฉาอาชีพ ที่เป็นค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ ไม่บูชายันคนสัตว์สิ่งของ